โฮลี่เฮโหลสวัสดีกล้วยดันกันด้วยนะครับผมก็วันนี้เราอยู่ช่อง Just Will P นะครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม Roblox ใน map Quiet or Die นะครับผม ในแบบนี้เราต้องเงียบเพื่อไม่ให้ฆาตกรตามจับเราได้
โหเริ่มเลย
กูได้เป็นคนเอาตัวรอด ไอ้วาได้เป็นเหรอทำไมเงียบแปลกๆวะ
กูได้เป็นคนนะ กูได้เป็นคนเอาตัวรอดเหมือนกัน
เอาคนเอาตัวรอด
ไอ้โต้เป็น
เอาเลยนะครับก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอกันเนี่ยอย่าลืมทุกคนเข้ากลุ่ม Just Well Play นะครับเพื่อมาสั่งซื้อเสื้อของพี่ตรงนี้ได้เลยนะครับเสื้อของพี่ก็จะมีหลายคอลเลคชันหลายแบบอย่างสวยเลยนะครับทุกคนใครที่สั่งซื้อเสื้อของพี่แล้วเนี่ยจะมีสิทธิ์ลุ้นรับ Robux ฟรีนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปสั่งซื้อเสื้อของพี่กันด้วยนะครับผม
ไอ้โต้
ไอ้โต้เป็นไอ้โต้เป็น
ไอ้โต้ นายมาเดินเส้นทางนี้ดีกว่านะปะโต้ ไอ้บันไดไม้
ฉันนี่ไม่ได้อยากเยอะหรอก
<laughs> ไม่ได้ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดเพลงอะไรวะไม่ได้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 มันสามารถกด E ได้เว้ย E
โต้น
ขำไม่โต้ <laughs> ขำไม่โต้
<laughs>
ไอ้โต้แน่จริงก็มาดิวะ
เดี๋ยวหวย
F นี่คืออะไร
ใครใครไม่ทำเหี้ยบนนั้น
F นี่คือสามารถต่อย player ผ่าน player ได้99 Robux ไม่มีตังค์
เฮ้ยมันไปไหนกันแล้วอ่ะ
เฮ้ยวาไอวายืนบนต้นไม้
โต้ในโคตรไก่อะ
ไอ้เช็ดหน้ามาดิ
พ่อมึง
นี่ไอวา
เล่น
โคตรเลย
อยู่นี่
ยากอยู่นะ
ไอ้เหี้ย
เล่นยากอยู่
<laughs> เกิดขำ ไอวาอยู่บนต้นไม้โต้ไอวาลงไปแล้วโต้ข้างบนต้นไม้ไม่มีใครแล้ว
ขโมยต้นไม้ให้จูอยู่ไอ้เหี้ย
เล่นยากอยู่
ไม่มีใครแล้วไม่มีใครแล้ว
ไอ้จูอยู่ไอ้โต้ไอ้โต้ไอ้โต้ไอ้จูอยู่โต้ไอ้โต้ไอ้จูอยู่โต้
ไม่มีใครแล้วไอ้โต้เชื่อกูสิ
ค่ายจูดิโต้
เย้ย
คิดเล่นยากอยู่น่ะ
ขำไอ้โต้กดขำไอ้โต้ <laughs> กดขำไอ้โต้
ทำไมไม่ทำเสียงเล่นยากอยู่เนี่ย
ไอ้โต้ ขอร้องตายขอร้องโต้
ป่วยไม่ทันเลย
เฮ้ยปึ๊บหลบหลบจุกจุกจุกไอ้โต้ไอ้เจ้าตีโต้ตีไม่โดน จุกกระโดดหลบถึงตัวจะล้มแล้วยังโหลดเว้ยเราสามารถซื้อท่า emote ได้ป่าวะ อุ้ยในราคา
เอาไปแกล้งไอ้โต้เหรอ
ถูกจัด แกล้งไอ้โต้มีท่าอะไรฮ่าๆมา เฮ้ยรอเก็บตังค์ได้ท่าฮาแล้ว อุ้ยนายคนนี้ตัวเขียว ได้เป็น survival ใครได้เป็น killer เว้ยคนนี้ได้เป็นว่ะว่าเก่ง
ตัวเขียว
ช่วยเพื่อนไม่ได้แล้วเพื่อนไปแล้ว แล้วใครมันอยู่บนต้นไม้นะมันอะ เฮ้ยโต้ทำอะไร ไอ้โต้ ไอ้โต้ ไม่ยอมตายคนเดียว ไม่ยอมตายคนเดียว มันแคมป์กูได้ไงวะโต้หนีไปโต้คันหนีไปเร็ว มันซ้ำยังไม่ได้เหรอ มาช่วยเร็ว คุณคนนั้นอะ กูตายหมดเลย มา ในเกมนี้เรามาอยู่ในร้านค้าร้านเดิม ไม่ได้เป็น survival ว่ะ
ห่วยไม่อยากเป็นเลยเหี้ย
ไอ้โต้ได้เป็น คุณโต้ แน่จริงก็เข้ามาครับคุณโต้ผมจะกดขำ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวทุกคนทำไมมันมีระเบิดไอ้โต้มันมีระเบิด
ไม่รู้ไม่สนไม่รู้ไม่สน
คืออะไรวะ เอ้ยมันระเบิดไปออกไปไม่เอาโอ้ยออกไป มันส่งระเบิดมาอย่างนี้ แล้วระเบิดจะระเบิดเลยไหมเนี่ย โอ้ตายฟรีเลยตกใจกับระเบิด <laughs> เอาโดนล้อเลียน
กูระดับโหด
จะได้เป็นอะไร Survival อีกแล้ว
แมปแม่งเล็กด้วยแมปเนี่ย
เออไม่รู้จะหลบไหนดี ตรงนี้ไปได้ เฮ้ยมีตัวอมังกุส ตุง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  โอ้ my god โอ้ยใครตด แย่และ กดขำเลย <laughs> คนที่อยู่ข้างนอกอะระวังตัวให้ดี เฮ้ยโกโจโกโจไล่ฆ่าคน
มึงจะเดินมาใกล้กูทำเหี้ยอะไรไอ้เหี้ย
วางทำอะไรนี้ กูจะมาดูไงตัวมึงเล็กยังวะ
กูแอบไง
กูกดขำ ไปแล้วว่ะ
กูตายแล้วโจ
<laughs> กูขอโทษมันจะเป็น แย่แล้วแล้วอยู่ในท่ออย่างนี้พื้นที่อับมากูจะไปช่วยมึงแล้วกลับมาช่วยมึงแล้วว่า we are the champion ว้าว
โอ้ย
คงไม่รอดแล้วแหละ แล้วมีทีมท้ายเพื่อนชุบยังทันเพื่อนมาชุบเร็ว นายคนนั้นที่แอบอยู่มาเร็วออกมาเร็ว กูไม่เกิดแล้วแหละตายหมดเลยตายตรงนี้เพราะกูคนเดียวเลย เดี๋ยวคุณโต้ โต้ไม่เนียน
โอ้ย
<laughs> ไอ้เหี้ย
ได้ยังไงกูก็รอดไอ้เหี้ย
อยากเป็น killer โอ้ไม่ได้เป็นอีกแล้วไม่ได้เป็นได้ไงวะเนี่ย ฆาตกรกำลังมา ไม่ว่าไหนว่าเลยกูให้ดูว่ะคนนี้ <laughs> เป็นท่านเลย
เหี้ยอะไร
โต้อย่ารอฆาตกรมาโต้ เฮ้ย
What the fuck
อีโมจะหน่อเจ้า ไปแล้ว อุ้ยเพื่อน
โอ้ยยังไม่แคมป์เลยโอ้โหย
โอ้ย อุ้ยมาตัวนี้มันตัวมีไฟวะ เติมเหรอ คืออะไรกดข้างบนไม่ได้ เอ้ยใครกดอีโมจิคำไอ้แค่มาโต้
หวยแม่ง ยืนรอเลยเฮีย
เฮ้ยกูโดนกูไม่น่าเลยว่ะกูขอโทษกูไม่น่าโอ้กูไม่น่าเลย มาชุบเร็วมาชุบเร็ว ใครก็ได้ please โอ้ยเพื่อนกำลังมาช่วย please ชุบหน่อย please ตายหมดเลย ไม่ได้ผมท้าทายคุณอยู่นะคุณโต้ผมอยู่ในท่อ
ไม่ได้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 
โหจะว่า
มาดิ
ตายกันหมดเลย
เคยืนชุบตรงนั้น
ไหว พี่โต้มันจะชนะเหรอรายนี้จริงๆเหรอ
แม่งไปไหนแล้ววะ
มันเหลือสองคนท้าย โอเคหนึ่งคนท้ายแล้ว เอ้ย
มาช่วยเพื่อนมึงดิ
โต้ใช้แผนจิตวิทยาว่ะจิตวิทยา
มึงมาช่วยเพื่อนมึง
สาย dark
เรียบร้อยโดนกู
โต้ต้องทำภารกิจหายคนหนึ่งให้เจอแล้วในจังหวะนี้โต้ได้เจอไหม ผมจะบอกให้ว่าเขาอยู่ใกล้กันมากเลยเมื่อกี้
กูรอเลย กูรอเลยกูรอเลย
เขาอยู่ใกล้กันมากเมื่อกี้แต่ตอนนี้เขาอยู่ไกลกันแล้ว
กูรอเลย
เขาเริ่มเข้าไปใกล้กันแล้วอุ้ยเอาแล้วอ่ะมีการท้าทายว่ะมีการท้าทาย มีการท้าทายคุณโต้
เดินวนแน่เลยโอ้ยเฮ้ย ตายกูตาย
เรียบร้อยคุณโต้
แม่งแหม่แม่งโคตรใหญ่เลยเฮีย
โต้แพ้เหรอ
โต้ไม่รอด
ไอ้หาคนเดียวแล้วมันไม่กดอ่ะไอ้เหี้ย
อยากเป็นบ้างว่ะ <coughs> อยากเป็นบ้าง
ด่านที่นี่แล้วเนี่ย
ผมไม่ได้เป็น survival อันนี้เป็นอีกแล้วเนี่ย
ไปไกลเลย
เราจะมีเทคนิคในการที่แอบตรงมุม บอกเลยเทคนิคนี้นะอุ๊ยแย่ละอุ๊ยนี่คืออะไรอ่ะเราได้สามารถมี teleport ให้ได้ อีก็ขำเลย ไม่รอดแล้วคนหนึ่ง
โอ้
แต่ว่า
กูเองอ่ะไอ้เหี้ย
กูจะช่วยไงดีวะช่วยคนนี้ก่อนนะมันใกล้กว่า ไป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 ช่วยทุกคน ผมได้ช่วยทุกคนเองผมได้ช่วยทุกคนเอง
ช่วยกูช่วยกู จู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 เนี่ย
ไม่ทันแล้วว่า
ว้า
โต้มาช่วยเร็วโต้
กำลังไปกำลังไป
ถึงฉันวางของโต้มาเร็ว
ได้ได้ได้กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เอ้ยเพื่อนชุบเร็วเพื่อนโอ้เพื่อนวิ่งล้ม เพื่อนชุบแล้วเพื่อนชุบชุบชุบ เย้แล้วกลับมาเราอยู่กันเป็น family อยู่กันเป็นครอบครัว เฮ้ย ชุบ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  งงอะดิไม่มีใครล้มเยอะขนาดนี้แต่ไม่ตายเลย เยอะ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  อยู่กันเป็นครอบครัว เฮ้ยเฮ้ยนี่เป็นเฮลิคอปเตอร์ มันมีคนวางกำแพงด้วยด้วยวะ มันหมายความว่ายังไงวะ
<laughs>
กดขำเลยนี่เลยไหน ระเบิดพลัง เฮ้ยวางกำแพงอีกแล้ว มาว่ะอู้ เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนนายรู้ได้ยังไง โอ้นายรู้ได้ยังไงนะโมโมแตงโม รู้ได้ยังไง เหลือแค่2 วิสุดท้ายกูยังตาย มาแล้วมา
พ่อมึงไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีเติมมาเติมไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นอีกแล้วนี่มัน The Rock The Rock
นี่ 49 โลเนี่ย
49 Robux ได้เป็นเลยอ่ะโอ้ย
ฮะ ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ยังไม่ทันเริ่มเลยกูตายแล้ว
ตายได้ไงอ่ะ อ๋อมันตีได้แต่มันเดินไม่ได้ปะอุ้ย
กูเดินไปใกล้มันมั้งแล้วมันกดตีรัว
อุ้ยมันเริ่มเร็วจังอ่ะไอ้นี่มันเร็วจังอ่ะ ไอ้นี่มันเริ่มเร็วจังอ่ะวะ มันเริ่มเร็วกว่าคนอื่นเขาเลย โปรหรือเปล่าเนี่ย
ๆโอ้กูแตกอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยทำไมมันไล่ทุกคนถูกไปเลยโต้ช่วยหน่อยโต้โต้ช่วยหน่อย
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
โอ้ my god เอ้ยมีคนมาช่วยแล้วโต้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหนีไปหนีไปโต้ มันรู้ได้ยังไงมันรู้ได้ยังไง ตายเลย มันรู้ได้ยังไงตัวนี้มันเก่งเกินไปแล้ว
ถึงเกมท้ายใช่ไหม
มาเกมสุดท้าย เอาละมาเรามาอยู่เนี่ยดูดิว่าจะได้เป็นไหมรอบนี้
ไป
ไม่ได้เป็น
โอ้กูได้เป็น เอ้า
กูไม่ได้เป็นเนี่ยวาได้เป็นหมายความว่าไม่ได้เป็น
ไอ้เหี้ย ไม่กูไม่ได้เป็น
นี่มันหมายความว่ายังไงมาเนี่ย
เอ้า
ไอ้คนมุมมองคนเล่นมันเห็นทุกอย่างไหมหรือว่ามันเห็นอะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไม่มันไม่เห็น
มองอะไรไม่เห็นเลยเหรอ
มันไม่เห็นไอ้เหี้ยอะไรเลยอะ
ใช่เหรอภาพดำอะนะ
ก็เหี้ยละ
โอ้ อ๋อรู้แล้วเป็นมุมมองไงเข้าใจละ โอ้ เฮ้ยโต้
ไอ้ควายจะเดินหนีไปไหนโอ้โห
ไอ้เหี้ยกูขอโทษโต
เว้ย
้ สิ่งสุดท้ายโต้กูจะบอกมึงก็คือเกมกากไอ้โต้